ฉันคาดหวังมากนะ ว่าการโชว์ครั้งเนี้ย
เป็นยังไงคะซอ
มึงกี้ขำอะไรอีกกระเทยสปป
ขา แต่แม่เป็นกระเทยแล้วคือจริงๆเลยนะมันมีลิขและตัวตนของคุณแม่หรือเปล่าคะคุณแม่ขา
ใช่ มาเรียลงขอตัวเด้ออะไรที่มันร้อนเกินไปกันได้
มึงรู้ไหมกูไปลงฝึกมาจากบ้านเสด็จเลยนะเนี่ย
เจ้าเท่า อันคือประมาณนี้ เอกหญิงอ่ะ สนใจกิฟต์สอมากเลย
กูบอกว่าตากล้องใจเย็นๆกูนะ ไม่ค่ะ ต่างหูมันก็มาคู่กันกับหูเลย
ซอคะ โชว์นี้ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวหญิงจะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดเลยนะคะ
ฉันก็คาดหวังกับเธอนะ สมหญิง เธอจะทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกัน พวกหล่อนก็เหมือนกัน
ค่ะแม่
จำไว้
ค่ะ
งานโชว์คืองานของพวกเรา
ค่ะ
คนเขินนำไปแวะก่อน
อ๋อ
ถ้าจะมาขนขาเยอะของผู้ชายขนาดนี้เธอไม่ต้องมาทำงานกับฉัน
แล้วส่วนนักเลยนะคะแม่ขา
คนจักรแลก็เหมือนกัน
ขอโทษได้ไหมล่ะคะคุณแม่ขา เดี๋ยว
แม่ไม่ต้องห่วงค่ะหนูจะบอกแม่บิวแวกให้หนูแม้กระทั่งหมอนแม่บิวก็จะแวกให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะสอ
อีหลีค่ะ อ่ะจะมาจากหมอนสีโซ่ใหญ่เนาะ
แมน คอยบอกหลายเที่ยวยับจะไปหาเหตุจังซีการมีความรักนะมันไม่ได้ดีดอกมานี่ผู้ชายนะว่าเคยจริงใจกับเขาแล้วคนที่บอกให้
แม่
แมนคอยอยากถามเจ้าจากหัวใจ
ค่ะ
ห่อนบ่
ฮอนค่ะ จะไปคุยกันอย่างเนาะค่ะ เป็นตะกะเทยค่ะ
คือสู่ครับแท้
สู้ว่าสู้จะได้ค่ะ อยากสวยค่ะ
ฉันคาดหวังมากนะ ว่าการโชว์ครั้งเนี้ย
เป็นยังไงคะซอ
มึงกี้ขำอะไรอีกกระเทยสปป
ขา แต่แม่เป็นกระเทยแล้วคือจริงๆเลยนะมันมีซีรีส์แม่ตอนตอนจบคุณแม่หรือเปล่าคะคุณแม่ขา
ใช่ มาเรียลง ขอตัวเด้ออะไรเงี้ยมันรวมเกินไปกันได้
มึงรู้ไหมกูไปลงทุนมาจากท่าเสด็จเลยนะเนี่ย
เจ้าเท่า อันนึงเมื่อวานนี่ เอกหญิงน่ะ สนใจกิฟต์สอมากเลย
กูบอกว่าตากล้องใจเย็นๆกูนะ ไม่ค่ะ ต่างหูมันก็มาคู่กันกับคลิปในมือ
สอคะ โชว์นี้ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวหญิงจะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดเลยนะคะสอ
ฉันก็คาดหวังกับเธอนะ สมหญิง เธอจะทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกัน พวกหล่อนก็เหมือนกัน
ค่ะแม่
จำไว้
ค่ะ
งานโชว์คืองานของพวกเรา
ค่ะ
คนเขินนำไปแวกออก
อ๋อ
ถ้าจะมาขนขาเยอะของผู้ชายขนาดนี้เธอไม่ต้องมาทำงานกับฉัน
แล้วขนรักแร้ล่ะคะแม่ขา
ขนจักรแร้ก็เหมือนกัน
ขอโทษได้ไหมล่ะคะคุณแม่ขา เดี๋ยว
แม่ไม่ต้องห่วงค่ะหนูจะบอกแม่บิวแวกให้หนูแม้กระทั่งหมอนแม่บิวก็จะแวกให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะสอ
อีหลีค่ะ อ่ะจะมาจากคนสิ่งที่โซ่ใหญ่เนาะ
แมน คอยบอกหลายเที่ยวเราจะไปหาเหตุจังซีการมีความรักนะมันไม่ได้ดีดอกมานี่กูใส่แล้วว่าเคยจริงใจกับเขาแล้วคนที่บอกให้
เอา
แม่
แมนคอยอยากถามเจ้าจากหัวใจ
ค่ะ
ห่อนบ่
ฮอนค่ะ จะไปคุยยังไงเนาะค่ะ เป็นตะกะเทยค่ะ
คือสู่ครับแท้
สู้ว่าสู้ได้เลยค่ะ อยากสวยค่ะ